สังเกตลม สังเกตลม ผักหอมของเฮากำลังงาม เขียวอุ้มทุ่มอยู่ เบิ่งบ่เป็นหยัง โอ้ ผักกาดกะสะวะ โคตรงามเลยเนาะทุกคน กกใหญ่ๆ อันนี้แม่สมหวังย้อนออกเรียบร้อย แม่สมหวังว่าสิจ่งไว้เอาแนวมัน ก้านบักใหญ่บักใหญ่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะ แม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel โดยเปิดภาพบรรยากาศมามื้อนี้ก็เป็นลมๆ ทั้งมีฝนตกเนาะ โดย ลมแฮงเติบทุกคน ตอนนี้ก็อยากห้วยแน่แล้ว สังเกตลม สังเกตลม บ่ฮู้ว่าอยู่ทางฝั่งไทยฝนตกคือกันอยู่บ่ ไข่มดแดงตึงคักแล้วบาดนี้เนาะ โดย รวมทั้งผักแม่สมหวัง คันต้นไม้อยู่ต่ำๆ ก็ลมพัดตีง เห็นบ่ทุกคน นี่แน่ นี่แน่ ผักหอมของเฮากำลังงาม เขียวอุ้มทุ่มอยู่ เบิ่งบ่เป็นหยัง ผักบัว สดชื่นคัก บัดยามฝนตกฮำเพิ่นเนาะ โอ้ ผักกาดก็ใบใหญ่คักคัก ซอย 4-5 มื้อแน่นตึบอีกแล้ว ป่งใบไวไว คักอีหลี คันส้มกินนำก็จนบ่อยากทันเลยทุกคนเด้ คันแม่นกินแต่เฮือนแม่สมหวัง แม่สมหวังแบ่งไปให้เฮือนแม่ตู้กินพร้อม โอ้ ผักกาดกะสะวะ โคตรงามเลยเนาะทุกคน กกใหญ่ๆ อันนี้แม่สมหวังย้อนออกเรียบร้อย แม่สมหวังว่าสิจ่งไว้เอาแนวมัน ก้านบักใหญ่บักใหญ่ จงไว้เอาแนวเพิ่น เย็นมีแต่ลมห้วยๆ บาดแม่สมหวังก็ออกมาหาถ่ายคลิปให้ FC ได้เบิ่งก่อน พอดีกับอากาศร้อนเนาะ ร้อนเหื่อแตกเหื่อแตน ตกลงมาเย็นวาบ อ้าว เสื้อนี่ก็เก็บกินอีก ตกอีกแล้ว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งแอร์สมหวัง เจ๊ แอร์เพิ่นก็ซื้อมาให้ ใช้บ่ได้ทุกคนเลย ไฟบ่ถึง ได้เปิดพัดลมคือเก่า สมหวังใช้พัดลมพัดเอาคือเก่าเนาะ ซื้อแอร์มาซื่อๆ พัดบ่ได้ พัดได้อยู่หั่น ค่อยๆ ไฟบ่ถึงเพิ่น ไฟค่อยๆ ช้าๆ จักสิเฮ็ดจั่งใด แต่ละมื้อก็พัดแต่พัดลมคือเก่า อากาศดีคักเนาะทุกคน หลังจากฝนตกลงมาแล้ว เย็นดี ลมพัด ไก่ก็เบาะเจ็ดโต เหลือตัวเดียว แมวกิน แมวสาวสมหวังอันมาเลี้ยงอันนี้กินไก่ เจ็ดโต เหลือสองโตเนาะ เบิดห้า เบิดไปห้าโต ทางนั้นก็เกลือไก่แล้วบาดนี้ ไก่ก็ประมาณนี้ ตัวน้อยหลายกว่าตัวใหญ่ ตากน้ำฝนกิน ไล่เข้าในเฮือน ออกมาเกลือไก่อีกเลย มาเกลือแท้นะ <laughs> คนน้อยๆ มาเกือไก่ ผู้คำเฮ็ดหยังผู้คำ เกือไก่อยู่ ตัวใดไก่ผู้คำน่ะ หืม หลังจากเบิ่งผู้คำเกือไก่แล้ว วันนี้ก็แม่สว่างสิมาเล่าเรื่องอันรถจักรที่แม่สว่างเสียเมื่อปีที่แล้วเนาะทุกคน ก็มีหลายคนก็เม้นถามเข้ามาเนาะ แชทมาถามแม่สว่างว่าเฮ็ดแนวใดรถจักรคือเสีย ปะไว้แนวใด แนวนั้นแนวนี้นะเนาะ เพิ่นถามนะทุกคน วันนี้ก็แม่สว่างสิมาเล่าให้ฟังเนาะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า มื้อนั้น มื้อรถเสียนะ แม่สว่างก็ได้เมือเฝ้าย่า หรือว่าเมือเบิ่งคนโซแหน่เนาะ แม่ของพ่อวงหั้นนะ เพิ่นโซหนักว่าอะไรกะ และพวกเฮาก็ได้เมือเบิ่งและเมือนอนเฝ้าเนาะ เมือเบิ่งเมือเฝ้าหั้นแหละ อยู่ในหั้นก็มีคนหลายๆ มีทั้งลูกทั้งหลานแซวๆ อยู่ เพิ่นนอนอยู่ตารางเด้ เฝ้าอยู่ตาราง รถจักรน่ะจอดอยู่ต่อหน้าเฮือน ต่อหน้าเฮือนกับบ่อนนั่งหลิ้นน่ะห่างกันอยู่ประมาณหว่าง 5 เมตรหรือ 6 เมตรนี่แหละ แต่ว่าบ่อนรถจักรจอดน่ะก็มีใต้ดอกไฟเด้ ใต้ดอกไฟสามดอก แจ้งจ่างป่างแล้วเนาะทุกคน แต่ว่าบ่ได้ล็อกคอรถจักรนะ เป็นรถจักรเวฟไอนะ 110 สีฟ้าเนาะ หลังจากนั้นก็หลิ้นอยู่ไปอยู่มาหึงแหล้วจนกลางคืนเด้ บัดนี้ตอน 9 โมงครึ่ง ตอน 9 โมงหา 9 โมงครึ่งเนี่ย ผู้คำชวนเมือ ชวนมาเฮือนของตัวเองนะทุกคน แต่แม่สว่างกับผัวก็บ่ได้มา ยังฝืนอยู่อีกคือเก่า ผู้คำบ่จักฮ้าย บ่จักตบ บ่จักตีเนาะ แม่เมือ แม่เมือ ไห้แล้วมันเขียวเมือนะ แต่บ่ยอมเมืออีก <laughs> คือว่ามันไห้ซื่อๆ แน่ บัดนี้โลด 9 โมงครึ่ง 9 โมงครึ่งกลางคืนนะ อยู่ไทยจักสิฮ้องว่าหยังก็ 3 ทุ่มครึ่งเนาะ 3 ทุ่มครึ่ง แม่สว่างออกมาถ่ายเบาว่ะ ออกมาถ่ายเบา ยังเห็นอยู่รถจักรนะ แม่สว่างก็เอามือตัวเองเนาะ ตบเบาะมันเป๊ะโลด แล้วแม่สว่างก็ย่างไปถ่ายเบาบัด ตบไปซื่อแน่เนาะ ตบบ่รถจักรตัวเองนะ ตบไปซื่อเนี่ย แล้วก็ย่างไปถ่ายเบา บัดนี้ 10 โมงบาด เบิ่งโมง 10 โมง ชวนกันมาบาด ชวนกันมาแล้วออกมาแล้วบ่เห็นรถจักรนะทุกคน พ่อวงย่างออกมาก่อนเนาะ ตามหลังกันแหละ แต่ว่าพ่อวงย่างก่อน พ่อวงก็บอกว่า เฮ้ย รถจักรเฮาบ่เห็นว่ะ รถจักรเฮาไปไสอันนี้วะ แม่สมหวังก็คิดว่าพ่อวงเว้าหยอก คิดว่าลาวเชื่องไว้แหละ อัน ลาวสิหยอกเมียบ่ อิหยังประมาณนี้เนาะ แม่สมหวังคิดว่านะ บัดนี้ หลังจากนั้นก็ พ่อวงก็เว้าเป็นลมเป็นทวนแล้วว่ารถจักรเสียแนวนั้นแนวนี้แหละ โอ้ย แล้วก็ พ่อสมหวังก็เข้าไปฮ้องอันซุมลุงซุมป้าในตารางเฮือนอันที่เฝ้าหญ้านะ รถจักรเสีย รถจักรเสีย แล้วก็เลิกเบอร์เชอไปแล้ว บาดนี้ไปคนละทาง ไปคนละทางอัน ไปหารถจักรหั้นนะ พ่อสมหวังก็แล่นไปอันทางหนึ่ง ไปหาพ่อบ้าน ไปหาพ่อบ้านแล้วก็ บังเอิญมื้อนั้นก็พ่อบ้านเพิ่นมีเวียกเฮ็ดนะ กองหลอนเพิ่นก็เลยอันยังบ่ได้นอน เพิ่นกินเหล้ากินเบียร์ซุมกันอยู่ พอดีพ่อวงไปบอกหม่องเดียวนั่นก็พอดีกองหลอนก็สำบายอยากอยู่ครบเลยแหละเนาะ 10 ปลายคนแหละ เพิ่นก็เลยกระแจกกระจายพากันหาทั่วบ้าน อันกองหลอนนะก็ได้ บาดนี้ บ่ถึงแม่สมหวังเนาะ แม่สมหวังก็อุ้มภูคำแล้วก็แล่นเลย แล่นตามทางอันบ้านโคกน้อย มาหาบ้านโคกใหญ่อะนะ แล่นออกมาทางไปเซโนว่าซั่นจ้ะ ย่านว่าเห็นเขากำลังโยกกำลังหยังอะนะ แม่สมหวังก็อุ้มภูคำแล้วก็แล่น แล่นไปหานะ บาดนี้ไปฮอดเฮือนนายครู นายครูลึงกันแน่เนาะ ก็ถามหา ถามเพิ่นว่าเฮือนผู้นั้นผู้นี้ไปทางใดวะ บัดนี้แม่สมหวังบ่เห็นหมาเห่าอยู่ทางป่าใกล้เฮือนเพิ่นนะ ใกล้ก็บ่ใกล้ปานใด ห่างกันประมาณ 50 เมตร แล้วแม่สมหวังก็แล่นไปทางหมาเห่า นายครูผู้นั้นก็ฮ้องนำก้นแม่สมหวังว่า อย่าไป มันมืด อย่าไป มันมืดเนาะ แม่สมหวังก็อุ้มภูคำแล่นไปหาเสยแหล้ว บ่เห็น ไปก็บ่แม่นเนาะ รถเขามาแต่กาดนั่นน่ะ บ่แม่นรถตัวเอง อันนี้บ่จักความเฮ็ดแหล้วบาด กองหลอนก็หาบึ้นบ้านบึ้นบ้าน เพิ่นก็เอาใจใส่ให้ดีเด้ หาซำว่าจนได้เบิดคืน มื้อนั้นน่ะ พ่อบ้านพ่อบินก็มานั่งชุมกันอยู่เฮือนย่าแหละ ซำว่า ให้ไปหาซอยนั่น ให้ไปหาทางนี้ บ่ทัน ส่วนชุมป้าน่ะก็ไปหมดไปหมอให้แล้ว ไปหมดไปหมอทางอันไสยศาสตร์ให้เนาะ เพิ่นก็บอกว่าคนนั้นนั่นนี่เอาไปทางนั้นทางนี้ หาบ่เห็น โอ้ย ว่าเนาะทุกคน จั่งแม่นซาดว่ะ บาดนี้มาเฮือนตัวเอง บ่าวไชโยก็ออกไปหาซ่อยเด้ ยังลืมเนาะ ลืมว่าบ่าวไชโย บ่าวไชโยก็ออกไปหาซ่อย พอดีไต่ไฟโคมไปเยื้องหาตามป่าได้กับพี่อ้าย เยื้องหา จำหาเขียด <laughs> เยื้องหาคือคนหาก้านหาเยื้องได้ คิดว่าย้านเขายู้ไปเชื่องไว้วะ ของเวลามัน 30 นาทีเองเนาะทุกคน แล้วบัดนี้เฮาให้กองหลอนลัดเส้นทางนั้นเส้นทางนี้ก็ยังบ่ทัน ก็เลยคิดว่าย้านว่าเขายู้ไปเชื่องไว้ป่าแคมบ้านนะ เพราะว่าบ้านน่ะมันมีป่า ป่าใกล้บ้านน่ะนะ ดอนใกล้บ้าน ก็เลยไปเยื้องหาเบิ่งหาบ่เห็น มาบัดนี้แล้ว บ่ได้นอนเบิดคืนมื้อน่ะ แม่จะมาเฮือนตัวเองแล้วก็ยังบ่ได้หลับ ตื่นเช้ามาแล้วก็ ตื่นเช้ามายังบ่ยอมเด้ เมืออีก เมืออีก เมือปรึกษานำพ่อบ้านมัน หาอีกแต่ละเฮือนเนาะ ก็หาส่องเบิ่งนำแต่ละเฮือนคนน่ะนะทุกคน กวดเฮือนว่าซั่นซะ แล้วก็พากันไปหากวดหาส่องหา หาก็ยังบ่เห็น โอ้ย ว่าจนปัญญาเนาะ หลังจากรถจักรเสียแล้วแหละบาดนี้ แม่สมหวังก็บ่มีเหื่อบ่มีแฮง คิดจ้อยจ้อย คิดฮอดเนาะ คิดฮอดรถจักรตัวเองเสียนะ บัดนี้พอตกยังฮอดไม้ฮอดยามดำนาแล้วบาด อันไถคาด ไถคาดนั่นที่เราใส่อันไว้ไถคาดไฮ่นานะทุกคน แต่ละมื้อนั้นไฮ่นาอยู่กับเฮือนอยู่เนาะ ปีแต่เก่านั้นบ่ได้แบกขึ้นมาไว้เทิงเฮือน มีแต่ไถดำไฮ่ใดก็ปะอยู่ไฮ่นั่น ส่วนปีนี้เนาะ คนลักรถจักรไปแล้วรถ ตอนแลง ตอนแลงก็แม่นแม่สมหวังก็แบกคาด พ่อสมหวังก็แบกไถ คู่มื้อ คู่มื้อ ย้านขโมย ย้านโจรลักไปอีก โอ้ยเนาะ รถเสียหลาย รถเสียดุ รถเสียเรื่อยนำบ้านแม่สมหวังนี่เนาะ อันตอนมื้อบุญวันชาติวันที่ 2 ธันวาเนี่ยทุกคน เสียอีกแล้วนะ สามคัน พ่อสมหวังนั่งเฝ้า นั่งถ่าแม่สมหวังไปเลาะบุญเนาะ เพิ่นประกาศใส่อันตู้ที่อันเพิ่นลงขายเบียร์ขายหยังนะ เป็นวงดนตรีนะ เพิ่นประกาศใส่หั่นแหละ บอกว่ารถจักรเวฟไทยว่ะ สีนั่นสีนี่เสียเนาะ เพิ่นประกาศสามคันเสียคืนเดียวนั่นนะ โอ้ย ทุกคนเอ้ย บ่เป็นตาไว้ ละโลละเลเนาะ เป็นตาย้านนี่แหละ พ่อวงนั่น พ่อวงน่ะ มีอยู่บ่อนฝาก แต่เพิ่นบ่ฝาก นั่งเฝ้าเอง จอดแล้วก็นั่งเฝ้า บ่ไปละหาเลาะ มีแต่แม่สมหวังไปหาเลาะ เพิ่นเฝ้ารถจักร ก็โอเคเนาะทุกคน ฝากไว้เป็นคติเตือนใจเด้อเนาะทุกคน ถ้าไว้สิ่งของหยังก็ไว้จบไว้เจือเนาะ ย้านมันเสีย มันบ่เว้นแม้กระทั่งรถถีบเนาะ คุมื้อนี้เนาะ นักเรียนห้องแม่สมหวังเด้ 2 ทิตย์คืนหลังนี่ หว่าง 2 ทิตย์คืนหลังนี่ แล้ว ເປັນ ກໍບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ ນັກຮຽນຫ້ອງ ປ.3 ລາວມີລົດຖີບ ລົດຖີບປັ່ນເອົານະ ບໍ່ແມ່ນລົດຖີບໄຟຟ້າເດ້ ລົດຖີບເຮົາເອົາຕີນປັ່ນເອົານະ ຈອດໄວ້ຕໍ່ໜ້າເຮືອນເນາະ ຕໍ່ໜ້າເຮືອນກໍບໍ່ເຄີຍເສຍ. ມາຄືນມື້ນັ້ນ ຍັງແຕ່ຮອຍມັນ ລັກເອົາລົດຖີບກະ ໂອ້ຍ ວ່າເນາະ ຕາກໍວ່າ ບໍ່ ລາວຄຸມື້ນີ້ຍ່າງມາໂຮງຮຽນ ເອີຍ ວ່າຈະແມ່ນຊາດໂຈນເນາະ. ມາແລ້ວ ຫຼັງຈາກລົດຈັກແມ່ສົມຫວັງເສຍເນາະ ແບບວ່າເພິ່ນຖາມແມ່ສົມຫວັງນະ ບໍ່ໄດ້ສາບແຊ່ງເຂົາບໍ່ ວ່າຄືອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ ແມ່ສົມຫວັງກໍລືມລະ ແລ້ວແມ່ສົມຫວັງກໍ ບໍ່ໄດ້ສາບແຊ່ງເຂົາ ຢ້ານວ່າເປັນກຳເປັນເວນຂອງເຮົາຊາດຕະກີ້ບໍ່ ແມ່ສົມຫວັງຄິດນະນະ ເປັນກຳເປັນເວນຂອງເຮົາຊາດຕະກີ້ ແລະຊາດນີ້ເຂົາມາເອົາຄືນ ແມ່ສົມຫວັງຄິດໄວ້ຊັ້ນເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ສາບແຊ່ງ ຄິດແຕ່ໃນໃຈ ແຕ່ວ່າເສຍດາຍຫັ້ນແຫຼະ ກໍເສຍດາຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ສາບແຊ່ງເນາະ ຢ້ານວ່າມັນເປັນບາບເປັນກຳຂອງເຮົາຊາດຕະກີ້ບໍ່ ວ່າແມ່ສົມຫວັງຄິດນະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ວ່າແນວໃດ ຫາກກໍຄິດຮອດຢູ່ເນາະ. ກໍໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ແມ່ສົມຫວັງເວົ້າມານີ້ກໍ ໂອ້ລົມມານີ້ກໍເຫິງເຕີບ ແມ່ສົມຫວັງກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີທຸກຄົນເດີ. ດຽວໄວ້ມື້ໜ້າແມ່ສົມຫວັງຊິເອົາມາເລົ່າອີກເນາະ ເພາະວ່າເກີດເປັນຄົນມາຊ່ຳນີ້ແລ້ວກະມີບັນຫາຫຼາຍໆເກີດຂຶ້ນເນາະ ແລະແມ່ສົມຫວັງຊິເອົາມາເລົ່າໃຫ້ FC ຟັງອີກ ເພາະວ່າແມ່ສົມຫວັງບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍຄລິບທາງໃດ ບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍຄລິບອັນສາວແມ່ຮ້າງນາງໝ້າຍເນາະ ແມ່ສົມຫວັງກໍຊິມາເວົ້າໃຫ້ FC ຟັງນີ້ແຫຼະເນາະ ເລື່ອງນັ້ນເລື່ອງນີ້ ເລື່ອງຂອງຕົວເອງແດ່ ແບບຊີ້ນະທຸກຄົນ. ກະຢ່າຟ້າວເປີດ ຢ່າຟ້າວເບື່ອເດີທຸກຄົນເດີ ຢູ່ເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ແມ່ສົມຫວັງແດ່ເດີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າແມ່ສົມຫວັງສາວໃສ່ໃຫ້ກາກິນເນາະ ແມ່ສົມຫວັງເລົ່າໃຫ້ທຸກຄົນຟັງເປັນຄະຕິເຕືອນໃຈໃນການໄວ້ສິ່ງໄວ້ຂອງເນາະທຸກຄົນ ໄວ້ລົດຍານພາຫະນະເນາະ ຢ້ານຄົນລັກ ຢ້ານຄົນຂະໂມຍ ເພາະວ່າຂອງສິ່ງໜຶ່ງເພື່ອເຮົາຊິຫາມາໄດ້ກະ ມັນບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍເນາະທຸກຄົນ ເພື່ອຊິໄດ້ລົດຄັນໜຶ່ງຫັ້ນນະ ເຖິງມັນກໍແມ່ນເນາະ ສຳລັບວ່າເພິ່ນຜູ້ມີເງິນຫັ້ນນະ ລົດຈັກຄັນໜຶ່ງກໍຊື້ສະບາຍແບບຊີ້ນະ ສຳລັບເຮົາກໍໂຈ້ ຈົນຫົວລຸ່ມຫົວລອກໄດ້ ເພື່ອຊິໄດ້ລົດຈັກຄັນໜຶ່ງຫັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ໂດຍ ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງເນາະທຸກຄົນ ໄວ້ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ສົມຫວັງກໍຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.